สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เล่าหลังเกมนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่ เชียร์ลุ้นลิเวอร์พูลกันเรียบร้อยนะครับ เกมล่าสุดเปิดบ้านเจอกับเซาธ์แฮมป์ตันครับน่าจะเป็นเกมที่น่าจะดูไป ยิ้มแย้ม ลุกเดินนอนกระดิกเท้าได้ <laughs> ด้วยความสบายใจอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะชนะค่อนข้างจะจะชิลมากครับ สี่ศูนย์ นะครับแล้ว มันก็ทำให้ช่องว่างในการไล่ล่าหรืออยู่ใน บนเส้นทางในการลุ้นแชมป์เนี่ยนะครับ ก็ยังคงมีอยู่ไปเรื่อยๆลองมาไล่เรียงกันหน่อยนะครับว่าเกมนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างทำไมมันถึงสบายขนาดนี้นะฮะในการชนะเซาธ์แฮมป์ตันครับ แต่ก่อนที่จะไปเอาจัดให้เขาอีกนิดนึงนะฮะพี่เขาก็มาเหมือนเดิมนะครับขอบคุณมากๆนะครับนี่คือ Ophtus รุ่น Zero นะครับนี่แว่นตาสำหรับนักกีฬา e-sport สำหรับเกมเมอร์ครับเหมาะมากนะฮะเรียบร้อยเลยนี่โอ้โหขาแว่นแข็งแกร่งทนทานนะฮะไม่ต้องห่วงนะฮะจะมีอาการลุ้นอาการโอ้โหกระโดดโลดเต้นยังไงมีครบหมดดูดูอ่ะเอาเข้าไปครับนี่ครับนวัตกรรมเขาเรียกว่า Nova Atem นะครับส่วนเลนส์นะครับ Rena X Amber จัดไปครับนวลกริบสีเหลืองแบบนุ่มนวลมากๆนะครับมองเห็นชัดกระชับชัดเจนนะครับดูแลง่ายด้วยไร้รอยขีดข่วนนะเอาไปได้นะครับใครสนใจแวะเข้าไปได้เลยนะครับที่ แฟนเพจ Facebook ของ Ophtus นะครับแล้วก็มีส่วนลดพิเศษเป็นโค้ดจากช่องผมให้นะครับ yak dd นะครับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ข้างใต้ไว้ให้นะครับ อ้าวกลับมาที่แอนฟิลด์ของเรานะฮะรายชื่อออกมานี่ผมเชื่อว่าหลายคนคงคงอุ่นใจนะเพราะว่าโอ้โหนานๆจะได้เห็นกองกลางชุดในฝันเนาะที่เขาเขาอยากจะใช้เนี่ยทั้งฟาบินโญเฮนโดจิอาโก้ลงเล่นพร้อมกันนะครับข้างหน้าก็ขาดไปแค่บ๊อบบี้ฟิมิโน่ครับก็ยังมีดิโก้โชต้ามาเน่ซาร่าอยู่ครบหมดข้างหลังก็ full team เทรนต์ฟานไดร็อบโบมีอิบราฮิมาโกนาเต้ครับอีกหนึ่งคนครับที่ยืนคู่ขาของฟันไดนะครับ ซึ่งถ้าวัดจากเกมที่เจอกับปอร์โต้นะครับเมื่อกลางสัปดาห์เปลี่ยนเป็นหกตำแหน่งเลย มันแสดงให้เห็นว่าโอ้โหขนาดทีมของเรานี่มันน่าสนใจนะครับ อ่ามันจะเริ่มเห็นผลเรื่อยๆก็ตอนนี้แหละช่วงที่โปรแกรมมันแน่นๆเนี่ยเปลี่ยนได้ทีห้าคนหกคนโดยที่ ประสิทธิภาพหรือศักยภาพมันยังคงเหมือนเดิมเนี่ยอันนี้สำคัญมากๆนะครับ แล้วพอเริ่มเกมครับปึ้งแหมสามสิบนาทีแรกนี่เสียลูกมุมเลยนะทำเป็นเล่นไปทำเสียวเอาเหมือนกันนะครับแต่หลังจากนั้นแป๊บเดียวครับจังหวะเกมรุกครั้งแรกของลิเวอร์พูลก็ทำได้เลยนะครับซึ่ง ใช้เวลาประมาณเก้าสิบเจ็ดวินาทีครับนี่สวยนะฮะ ผมว่าสวยมาตั้งแต่ทางด้านกลับซ้ายแล้วที่มาเน่จ่ายทะลุให้กับร็อบโบไปถึงเส้นหลังแล้วตบเข้ามาโชต้าตรงนั้นพอดีก็ tap in ง่ายๆครับตุ้มเข้าไป พอหนึ่งศูนย์มันก็เริ่มเริ่ม ค่อนข้างจะผ่อนคลายขึ้นแต่ยังไม่สามารถจะไว้วางใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ยังมีบางจังหวะที่ เราคุ้นเคยแหละนะครับว่าบอลทะลุจากกลางมาถึงหลังเนี่ยมันเร็วเนี่ยบางครั้งไปเสียบอลตรงหน้าปากประตูตัวเอง ก็มีนะครับติอาโก้เนี่ยจะไปล็อกนู่นนี่นั่นเอาโดนแซะไปเกือบไปเหมือนกันแต่สุดท้ายพอมันผ่านครึ่งชั่วโมงแรกครับก็ ประตูที่สองก็ตามมา ซาร่าเปิดมาโชต้าอยู่สบายๆเลยครับหลายคนกังวลเฮ้ยบอลมันไปโดนแขนโดนศอกของเทรนต์หรือเปล่ามันเหมือนเป็นลูกแฮนด์บอลหรือเปล่านะครับ ก็ถ้า ตามกฎใหม่นะฮะที่มีการปรับปรุงกันทุกๆปีเนี่ยจากตอนแรกเราเข้าใจว่า ฝ่ายรุกบอลโดนแขนแฮนด์บอลทุกกรณีใช่ไหมฮะแต่ว่าตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยสิ่งมันปรับเปลี่ยนไปก็คือบอลโดนแขนบอลโดนมือนะครับ ถ้ามันเป็นจังหวะต่อเนื่องถ้าโดนแขนแล้วยิงเข้าเลยอันนั้นแฮนด์บอลครับแต่อันเนี้ยไม่ใช่ แล้วมันก็ไม่ได้มีความตั้งใจด้วยนะครับบอลมันก็มากระเด้งแล้วมันก็มีไปอีกต่ออีกหลายทอดอะจากเฮนโดไปซาร่าจากซาร่ามาที่โชต้าแล้วก็ tap in เข้าไป สองศูนย์ ก็เคลียร์นะครับ แล้วคราวนี้ก็ติดเครื่องเลยครับประตูที่สามตามมาเก็บตกจากลูกเตะมุมโอ้โหเตียโก้คลึงเนี่ยก็ฟุตซอลปึ้งแล้วกดด้วยซ้ายปั้งฉลับ เข้าประตูไป ถือว่าเป็นประตูของเขานะครับประตูที่สองในรอบสองนัดโอ้นานๆนานๆมายิงทีก็ยิงติดกันเลยนะฮะเตียโก้ จบไป สามศูนย์ ครึ่งแรกครึ่งหลังมาปิดกล่องเลยครับเทรนต์เปิดเตะมุมมาฟันไดวอลเล่ปั้งเข้าไปประตูแรกของเขาในรอบสิบสี่เดือนนะครับตั้งแต่กันยายนสองพันยี่สิบ เหมือนทำตัวไม่ถูกเหมือนอาจจะเจอทีมเก่าด้วยนะครับ แต่สุดท้ายก็ยังก็ยังมีท่าที่ที่เราคุ้นเคยกันเนาะที่เอามือไว้ตรงใต้คางแล้วก็น่ารักดีนะครับ แล้วมันก็จบตรงนั้นเลยครับ สี่ศูนย์ ที่เหลือก็ค่อยๆทยอย save ตัวครับอาเจโก้ออกเฮนโดออกโชต้าออกนะครับตรงกลางเนี่ยต้องหมุนเวียนเนี่ยเพราะว่าโปรแกรมค่อนข้างเยอะใช้ออกซ์ใช้ เจสมิลเนอร์ลงมาช่วงท้ายก็มีใครอ่ะเอามินามิโนะอ่ะมินามิโนะลงมาแทนที่ของ ดิโก้โชต้าอีกที สี่ศูนย์ พูนสวัสดิ์ สามคะแนนเต็ม clean sheet ถ้าจุดสังเกตที่ผมเห็น ในเกมนี้มีอะไรบ้าง เพราะว่าอย่างแรกที่ผมนึกถึงนะคือตรงกลางไปถึงข้างหลังนะครับคือเกมแบบนี้ก่อนหน้านี้เราเคยมีมีประสบการณ์ ขึ้นนำ สองศูนย์ แล้วโดนตีเสมอหรืออะไรประมาณนั้น พี่แต่ว่าพอมีฟาบินโญ่เข้ามา โอเคครับมันก็ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันใกล้เคียงมากๆครับ เก็บได้บอลจังหวะสองบอลแบบทะลักมาหรืออะไรต่างๆในจังหวะสุดท้ายเคลียร์ได้ พอมีฟาบินโญ่แล้วหลายครั้งเราเห็นตัวชนเนี่ยก็คืออิบราฮิมาโกดาเต้ครับอีบูเนี่ย พยายามจะดันตัวเองขึ้นมาเกินครึ่งสนามด้วยซ้ำไปในจังหวะที่กดดันขึ้นไปหรือในจังหวะที่เซาแธมป์ตันได้ลูกทุ่มหรือลิเวอร์พูลได้ลูกทุ่มทางกราบขวาเนี่ยนะครับดันขึ้นมา เพื่อจะเคลียร์ให้มันขาดตรงนั้น ข้างหลังก็เดี๋ยวปล่อยให้ฟันไดรับผิดชอบไปนะ ซึ่งมันก็ ถามว่าเสี่ยงไหมแต่ลิเวอร์พูลเล่นแบบนี้มาโดยตลอดอยู่แล้วนะครับซึ่งพอฟันได้อยู่ในวันที่ที่มั่นใจมันก็ก็เรื่อยๆครับเรื่อยๆจี้เข้ามาก็เดี๋ยวเดี๋ยวหาจังหวะจิ้มหาจังหวะสกัดอะไรไปได้ พอตรงกลางฟาบินโญ่มัน มันเคลียร์ได้หรือมันทำให้มีความมั่นใจนะครับ วันนี้ผมรู้สึกว่าเฮนโดสนุกกับการเล่นเกมรุกมากนะ พยายามเติมพยายามอะไรเงี้ยนะครับเห็นเห็นหลายๆครั้งซึ่งสนุกสนานมาก เช่นเดียวกับจาโก้ครับที่โอเคอาจจะมี ช็อตที่เกือบพลาดตรงหน้าปากประตูนะครับแต่แต่โดยรวมแล้วถือว่าสบายๆครับไม่มีปัญหา อ๋ออีกคนที่ผมรู้สึกว่าโอ้โหมุ่งมั่นเหลือเกินนะก็คือร็อบโบครับ แอนดี้โรเบอร์สันเนี่ยถูกเปรียบเปรยอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่า ช่วงหลังๆเราเห็นคอสตาซิมิกัสฟอร์มแรงขึ้นมาใช่ไหมครับแปดนัดชนะแปด clean sheet แปดอะไรประมาณนี้นะครับเป็นตัวเลขที่ยกกันขึ้นมานะ นักข่าวก็ถามเรื่องนี้เหมือนกันนะว่าว่าว่าเป็นยังไงคล็อปก็บอกว่าโอ้โห happy มากครับกับการมีแบ็กซ้ายที่ดีที่สุด อยู่สองคนในทีมแบบนี้นะครับซึ่ง พอกระแสมันไปที่คอสตาซิมิกาสใช่ไหมเกมเนี้ยผมรู้สึกนะว่าแอนดี้โรเบอร์สันพยายามพยายามจะกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ที่ตัวเองเคยอยู่มีแอสซิสต์มี บีบุกตะลุยเติมเข้ามาหรือบอลจังหวะที่ ที่ทุกอย่างมันควรควรไปเป็นไปตามนั้นไม่มีพลาดเลย แปะหนึ่ง สองหรืออะไรต่างๆนานาทำให้ดีมากชอบมากครับ ก็มีแอสซิสต์ด้วยเทรนต์ก็มีแอสซิสต์นะแต่รู้สึกว่าวันนี้ผมรู้สึกว่าร็อบโบดูดูเด็ดกว่าเทรนต์นิดๆนะครับ ส่วนข้างหน้าแหมเสียดายโชต้าไม่ได้แฮตทริกเนาะนะฮะทำสองประตู มีท่ากดจอยด้วยนะ <laughs> คือประเด็นก็คือเขาไปแข่งขันในศึกฟีฟ่ายี่สิบสองนะครับในระดับโลกเลยนะฮะ International Qualifier ผ่านไปถึงรอบที่สี่แล้วนะนะฮะแข่งคัดเลือกไปเรื่อยเนี่ย แต่เสียดายมันดันมาต้องเตะกับเซาท์แฮมป์ตันนี่แหละก็เลยต้องถอนตัวออกไป ก็เลย เล่นเล่นเล่นเกมไม่ได้ก็เลยมาเล่นในสนามมากดในสนามเอาแล้วกันนะครับ ในวันที่ซาร่ามาเน่ยิงไม่ได้ครับ ผมว่าตรงนี้ก็ก็น่าสนใจครับ โอเคครับปีนี้ซาร่ามาเน่เด่นมากซาร่าสิบเอ็ดประตูไปแล้วครับมาเน่เจ็ดประตูครับในพรีเมียร์ลีกนำอยู่บนหัวตารางดาวซันโวจบเกมนี้โชต้าก็เพิ่มอีกสองกลายเป็นเจ็ดเหมือนกันนะครับเรียงกันเลยฮะสามคนในตารางดาวซันโวของพรีเมียร์ลีกแต่มันก็บ่งบอกครับว่าลิเวอร์พูลก็ไม่ได้เป็นทีมที่ส่งแรงคาดหวังหรืออะไรต่างๆไปที่เฉพาะตัวนักเตะคนใดคนหนึ่ง มันก็มีความหลากหลาย ซึ่งผมรู้สึกว่าไอ้นี่แหละ ไอ้ก้อนใหญ่ๆตรงนี้แหละ มันน่าสนใจครับ เพราะสุดท้ายแล้วฟุตบอลมันเล่นกันสิบเอ็ดคนครับมันเล่นกันเป็นทีม ในวันที่นักเตะตัวเก่งทำไม่ได้คนอื่นก็ต้องทำให้ได้ แล้วมันก็เห็นผลนะตรงนี้ อีกหนึ่งอย่างก็คืออาจจะเป็นด้วยฝั่งของเซาท์แฮมป์ตันด้วยครับ ราฟ ฮัสเซลเทอร์ มาวันนี้ดันปรับมาเล่นหลังสามนะฮะ มีริอันโก้มีเบนเรกมีซาริซูแพ็คเลย นะฮะวิงแบ็กซ้ายก็คลายวอลเกอร์ปีเตอร์ก็โดน drop ไปใช้พาโรลงมาเล่นแทน นะครับ มันเหมือนบ่งบอกว่า มีความหวั่นๆอยู่ แล้วพอโดนเร็วครับตั้งแต่เก้าสิบเจ็ดวินาทีแรกใช่ไหมฮะ ความยากมันก็เพิ่มเติมมากขึ้น แล้วพอโดนสักประตูที่สองที่สามเนี่ยผมว่าจบแล้วนะ ครึ่งหลังเนี่ยต่อให้คุณส่งใครลงมาก็ตามแต่ครับ ในทานเรดมอนด์หรือใครก็ตามแต่ มันไม่ทันแล้วอ่ะนะครับลิเวอร์พูลมั่นใจมากลิเวอร์พูลยิ่งเล่นยิ่งตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ ส่วนเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย คือก่อนเล่นก็ก็ตัวเล็กกว่าเขาอยู่แล้วนะฮะ เริ่มเล่นไปเอาตัวเล็กลงมาอีกเหมือนแบบสั่นเทาด้วยความกลัวด้วยซ้ำไป มันเลยสบายๆเลยก็ออกมาเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นกัน สี่ศูนย์ clean sheet สามคะแนน ซาร่าไม่ยิงมาเน่ไม่ยิงไม่เป็นไรครับ โชต้าสองเจียโก้หนึ่งฟันไดหนึ่งเทรนต์ร็อบโบมีแอสซิสต์สบายสบาย แต่หลังจากนี้แหละครับ โปรแกรมมันจะอัดแน่นมาก สิบสอง สิบสาม เกมหลังจากนี้ทุกรายการนะครับจนถึงสิ้นปีนะครับ จนถึงปลายเดือนธันวาคม คิดดูฮะประมาณเท่าไหร่ สี่ สี่สัปดาห์นิดๆนะครับมีโปรแกรมอยู่ประมาณสิบสามเกมทุกรายการเพราะฉะนั้น มันจะเป็นจุดวัดจุดเปลี่ยนสำคัญครับว่าการบริหารจัดการ นะฮะแล้วก็คุณภาพเชิงลึก ที่คล็อปเชื่อมั่นว่าปีนี้เนี่ยมันเป็นปีที่เขามีประสิทธิภาพในตัวของเตะครบถ้วนสมบูรณ์มากที่สุดตั้งแต่เขาคุมทีมมา มันเป็นจริงแบบนั้นหรือเปล่า รอติดตามแล้วกันนะครับ เอา ชอบตรงไหนในเกมนี้คอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยหรือไม่ชอบตรงนี้เลยครับพี่ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกได้นะครับแหมวันนี้คนนี้มันน่าจะเล่นได้ดีกว่านี้นะจังหวะนั้นมันน่าจะทำแบบนั้นนะอะไรต่างๆนานาคอมเมนต์เข้ามาบอกได้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวจะตามกดหัวใจให้ทุกคอมเมนต์นะครับอ๋อสตีเวนเจอราร์ดชนะสองนัดรวดด้วยนะครับ แอสตันวิลล่าบุกไปเอาชนะคริสตัลพาเลส สองหนึ่ง ไม่พูดถึงก็ เดี๋ยว แฟนๆถามถึงอีกนะครับก็แสดงความยินดีกับสตีเวนเจอราร์ดด้วยนะครับในรายการ Match of the Day นะฮะของ บี บี ซี เนี่ย ขึ้นกราฟิกมาผิดด้วย สตีเวนเจอราร์ดลิเวอร์พูล manager แหมจะรีบไปไหนใจเย็นครับพี่นะครับโดนแซวกลายเป็นมีมในโลกออนไลน์ไปเลยนะครับโอเคขอบคุณมากๆครับนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับจะพยายามหาเรื่องราวมาเล่าสู่ฟังแบบนี้เหมือนเช่นเคยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ